สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่ามื้อนี้พบพ้อกันในบรรยากาศ จากบรรยากาศใดพี่น้องหากมื้อนี้ได้ยินเสียงฟ้าดังเฮืองเฮืองมาได้พี่น้องหัก กระดังมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเสียงฟ้าดังนี่กะฝนก็ยังบ่ตกพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเป็นแนวนี้พี่น้องฝนบ่ตกปีนี้แปลกหลาย เข้าในนาก็ หากแถวหน้าพอตะคอมบ่ปานใดพี่น้องบางบอนบางทีเพิ่นก็เข้าในนาเพิ่นก็แห้งกระแดงเบิดแล้ว ส่วนหน้าพอตะคอมกำลัง กำลังน้ำกำลังคอน เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาปลาคอนพี่น้อง มาหาปลาคอนบ่บ่มาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยสิพาพี่น้องมาเบิ่งก่อน เดี๋ยวให้ทางแม่ตะคอมเพิ่นหาเนาะ พอตะคอมสิพามาเบิ่ง พามาถ่ายพี่น้องพามาถ่ายถ่ายให้เบิ่งก่อน ว่าในนาเฮามีปลาหยัง นี่ตอนนี้ก็ปลารดเนาะ เพิ่นกำลังหมุนออกมาพี่น้องน้ำ น้ำน้ำหน้าแห้ง เพิ่นก็พากันหมุนออกมา นี่บ่อนนี้ก็เลี้ยนกันลองส่องอยู่ ปลารดก็ได้ เพิ่นก็ออกมาแต่หู้พี่น้องเอ้ยปลารดก็ได้ บ่อนนี้ ปู้ปลารดปลารดพี่น้อง เรามาให้นี่ก็ครึ่งหนึงอยู่พี่น้องปลารด ปลารดแล้ว ปีนี้ปลารดขึ้นหน้าลายเนาะ ปูแต่หู้คนพี่น้อง เป็นหู้เอียนบ่ได้ พี่น้องจะเห็นบ่เห็นบังใบเขา ส่วนว่าปีนี้ก็แปลกหลายพี่น้องเลย ฝนตกมาน้ำในนามีหวกอะ แดดเนาะแดดแดดแดดที่ว่าน้ำแห้ง มาถึงผัด บัด น้ำแห้งเบิดผัดตกมาอีก ผัดบ่ตกแบบบ่ต่อเนื่องพี่น้องเลยการแพร่พันธุ์ของสัตว์สาบาสิ่งนี่ก็ หยุดสงักไปเพราะว่าแดดกระเด้งแห้งงอโพด คันว่าบกชหนึ่งแล้วฝนถืดมาใส่เออ ป่าในหน้านี่ก็สิหลายพี่น้องอันนี้ เอาจนแห้งบ่เหลือหยัง จังได้ตกมา คันบ่แห้งก็บ่ตกอีหลอฝนก็ได้ ปีนี้ก็หลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งหลายปีนี้ เพิ่นอันหยังเพิ่นการเป็นว่างเป็นว่างไปนะ นี่แหละ เขาในหน้าเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งเบิ่งแนวหนึ่งก็คือว่า เพิ่นอยากกลมแล้ว หากว่าหน้าหน้าผู้เพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่ก็ ซอดไปแล้วเขาหน้าเพิ่นนี่ แต่ว่าในหน้าโพธคอมนี่ยังบ่ทันซอด ส่วนกำนี้ก็ หน้าเฮาดำน้ำลังเนาะดำตะกะ ก็ยังพันสูงอันนี้มันเฮาดำก่อนเบิ่งนี่คือกลมแล้วพี่น้องต้นเขานี่โอ้ยแม่นแม่นว่าคือกลมเนาะพี่น้องกลมอีหลี <laughs> คือสิบ่เฮิงดอกน้อยก็ออก บรรยากาศก็แนวนี้พี่น้องผู้หน้าผู้ใหญ่ล่ำเพิ่นกำลังเข้าเพิ่นสอดไปแล้ว เดี๋ยวสิมาเลาะหาลายไห่พี่น้อง เฮาเลาะเห็นแล้วสองไห่เนาะ ว่ามีปลา เด้บนนี้อ๋อบนนี้ก็มีพี่น้อง โคโลอยู่ น้ำแห้งปลาเพิ่น เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งใกล้ๆก่อน โอ้ย นี่นะหูเพิ่นพี่น้องหูเพิ่นออก หูเพิ่นออกโอ้โห มาเหยียดชิงนิ่งอยู่พี่น้อง ปลาลุดแล้ว ตอนนี้ท้าวคอมเพิ่นก็ลงมานำหลังพี่น้องเอ้ย มาจอง <laughs> มาจองหลังอยู่เดี๋ยวนี้ ย่างก่อนไว้ย่างก่อนไว้ ตอนนี้แม่คอมเพิ่นก็ลงมาแล้วจะเหยียบเกิบกูก็ถาคอมนี่เฮาสิลบนะ มันบ่ฮอดจักเทื่อแล้วจองกันนั่นนี่ โอ้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง พอมาฮอดยามกลางคืนมาพี่น้องเอ้ย แสงเดือนบ้านเฮาก็สลัวสลัวหัก บางคนที่ว่าเกิดรุ่นหลังนี่ก็สิบ่ได้ค่อยเห็นดวงเดือนดอกพี่น้องมีแต่อยู่ในเฮือนเนาะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ว่าเดือน แต่เก่าเฮาบ่ทันมีไฟฟ้าเฮาก็สิอาศัยเบิ่งแสงเดือนแสงดาวนี่แหละพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้เฮามีไฟฟ้าเนาะบ่ได้ออกฮอดแต่เฮือนจนบ่เห็นฮอดเดือน ส่วนว่าขึ้นมาในเฮือนครัวเฮาก็ตอนนี้พ่อคอมกำลังอันน่ะ ปิ้งปลารสที่เฮาหาเว้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นพ่อคอมถ่ายพี่น้องเบิ่งแต่ว่าช่องที่ว่าเอาปลารสให้แม่นช่องแม่คอมมี่ลูกชาวนาเนาะ ช่องคอมมี่ลูกชาวนาพี่น้องเอ้ยแม่นแม่คอมมี่เนาะ ตอนนี้ช่องส่วนว่าคอมพ่อคอมนี่สิปิ้งพี่น้อง ปิ้งมาก็ได้เวลาเฮิงเติบแล้วพี่น้องเอ้ยคือสิยับหม้อใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง ส่วนว่าเมนูเฮากับอาหารแลงมื้อนี้แหละพี่น้องนี่ อาหารแลงคือมันปิ้งปลารสนี่แหละ ปลารสเฮาก็ได้หลายเติบแล้วมื้อนี้นะ จังไดก็มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินอันนะปิ้งปลารสนำพ่อคอมจังไดก็ คลิปวิดีโอพ่อคอมมาฮอดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงเท่านี้พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี